คลิปนี้เรามาดูลูกใต้ใบ ที่เราเห็นกันอยู่ ทั่วๆไปเราไม่คิดไม่ออกว่ามันต้นหญ้าอะไรกัน คือเป็นหญ้าใต้ใบหรือลูกใต้ใบนะครับ ลูกใต้ใบมีประโยชน์มากครับ ในทางยา ชื่อท้องถิ่นอื่นก็คือต้นใต้ใบ หญ้าลูกใต้ใบ หมากไข่หลังนี่คือจังหวัดเลย หญ้าใต้ใบ แถวภาคกลาง ไฟเดือนห้าชลบุรี หญ้าใต้ใบขาวสุราษฎร์ หน่วยใต้ใบก็คือทางเหนือ มะขามป้อมดินภาคเหนือ จัดอยู่วงมะขามป้อม เอ้าแปลกนะครับ เป็นหญ้าแต่จัดอยู่วงมะขามป้อมนะฮะ ลูกใต้ใบ ทั่วไปเราจะพบอยู่มี4ชนิด มีหญ้าใต้ใบ ลูกใต้ใบดอกขาวอันที่2นะครับ 3 ลูกใต้ใบ ตีนชี้ 4 ลูกใต้ใบหัวหมด ลักษณะเป็นพืชล้มลุก สำหรับ หญ้าใต้ใบอายุเพียง1ปี มีความสูงประมาณ60 เซนหรือประมาณ ครึ่งขา แต่กิ่งก้านสาขามากลำต้นไม่มีขน ทุกส่วนของ ต้นใต้ใบจะมีรสขม ต้นใต้ใบจะมี ถิ่นกำเนิดที่ ทั่วไปนะครับมีถิ่นกำเนิดที่อเมริกาแอฟริกาเอเชีย ลูกใต้ใบเป็นใบประกอบ คล้ายๆใบมะขาม นะครับ ดอกลูกใต้ใบเป็นดอก ขนาดเล็กสีขาวเล็กมากครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 0.08 เซนติเมตร ผลลูกใต้ใบมีผลกลมแป้น สีเขียวอ่อนนวล สรรพคุณรากของ ลูกใต้ใบเนี่ยใช้ชง ดื่มน้ำเป็นยาบำรุง ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย และเป็นยาที่ช่วยเจริญอาหารผลใช้ดื่ม ต้มดื่มเพื่อบำรุงสายตา ทำให้สายตาดี ลูกใต้ใบ มีช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ จึงมีประโยชน์ต่อผู้เป็นเบาหวานโอ้อันนี้สำคัญนะครับ ช่วยลดความดันโลหิตลดความร้อนลดไข้ ช่วยรักษามาลาเรียน้ำใช้น้ำต้มใบนะครับอันนี้เป็นความรู้ใหม่ ช่วยอาการไอได้ด้วยช่วยแก้หืดได้ด้วยนะครับ ช่วยอาการร้อนในกระหายน้ำขับเสมหะ โรคดีซ่าน ใช้เป็นยาระบาย ใช้ต้มกับสมุนไพรอื่นเช่น พันงูเขียวใช้ป้องกันพยาธิด้วยโอ้อันนี้เป็นความรู้ใหม่ ใช้ ขับปัสสาวะนะครับ โอ้เป็นประโยชน์เยอะจริงๆนะครับสำหรับหญ้าใต้ใบ